ไม่มีปัญหาค่ะ แล้วก็ไม่ไม่น่ากลัว แล้วก็ที่อื่นแม่ไม่ทราบนะคะ แต่ที่นี่รู้สึกว่า มั่นใจค่ะ ดิฉันสิรินราชวงศ์อายุ เจ็ดสิบห้า ปี อยู่เขตดุสิตนะคะ ความจริงแม่เป็นคนรักฟันมาก รักษารากแล้วมันไม่ดี รักษาแล้วยังต้องถอนทิ้ง คิดจะทำรากเทียมแล้วราคาหลายปีแล้วพ่อแม่ก็ทำฟันอยู่โรงพยาบาลแห่งหนึ่ง แต่ที่นั่นจะแพง แล้วก็ต้องจ่ายครั้งแรกก็เยอะ คราวนี้มาที่นี่พอแม่เห็นใน YouTube คุณหมอโชค ก็เลยตัดสินใจ พอทำแล้วก็รู้สึกมั่นใจและยังจะต้องทำต่ออีก มีความจริงใจกับคนไข้นะคะ แล้วก็พูดจริงทำจริง แล้วก็เป็นหมอที่ดีอ่ะ น่ารัก แม่ก็เลยตัดสินใจทำ และพอทำแล้วหนึ่งซี่ ตัดสินใจจะทำต่ออีก โอ้ อันนี้ดีมากค่ะ เหมือนเหมือนฟันเราเลย แล้วก็ไม่ไม่ไม่ได้ปวดเส้นประสาทตรงไหนเลยนะคะ อยากจะฝากถึงทุกท่านที่คิดจะทำรากเทียมนะคะ ไม่มีปัญหาค่ะ แล้วก็ไม่ไม่น่ากลัวแล้ว ก็ที่อื่นแม่ไม่ทราบนะคะ แต่ที่นี่รู้สึกว่า มั่นใจค่ะ การทำฟันการมีฟันนี่สำคัญมาก ถ้าเราฟันหลอเนี่ย มันก็บุคลิกก็ไม่ดียิ่งฟันหน้าด้วยนะคะทำเถอะค่ะ เพราะว่าเหมือนเราเรามีฟันอยู่ตลอดชีวิตไม่ได้ขาดหายไปไหนนะคะ